สวัสดีค่ะ โบค่ะ คราวที่แล้วจำได้ไหมคะที่โบไปตามหาเมนูบิงซูทุเรียนนะ แต่ว่าก็ไม่เจอนะคะ เฟลนะ อดกินไป วันนี้เราก็เลยมาล้างแค้นค่ะ อยากกินเราต้องได้กินนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยทำเองซะเลยค่ะ เอาเป็นเมนูบิงซูแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากทำน้ำแข็งบิงซูนะคะ วันนี้โบใช้เป็นนมจืดนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานเนี่ยสามารถจะใช้เป็นนมรสหวานก็ได้เหมือนกันนะ โบก็จะใช้เป็นนมถุงแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องหาถุงซิปล็อกอะไรอย่างนี้มาใส่อีกเนาะ แต่ว่าถ้าใครหานมถุงๆแบบนี้ไม่เจอ ก็สามารถใช้นมธรรมดานี่แหละใส่ในถุงซิปล็อกนะคะรีดอากาศออกแล้วก็ปิดซิปล็อกค่ะ เอาแช่ช่องฟรีซประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะแช่ค้างคืนไว้เลยก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำกันค่ะ โอเคค่ะ 1 คืนผ่านไปนะคะ เราก็จะได้นี่นมที่เราแช่ไว้แข็งแล้ว แข็งเลย
แข็งโป๊กเลย
เสร็จแล้วเราได้นมแล้วใช่ไหม ขั้นตอนต่อไป นี่ค่ะ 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 เราใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะ เอามาทุบน้ำแข็งนะคะ นมน้ำแข็งเนี่ย ให้มัน ทุบไปเรื่อยๆนะคะ ทุบจนมันแตกเนาะ โอเคค่ะ นี่เราก็ทุบนะคะ จนไอตัวนมที่เป็นน้ำแข็งนะคะ ไม่ค่อยมีก้อนแล้วเนาะ ก็พยายามทุบให้ไอ้ก้อนๆมันหายไปนะคะ
โบใช้นมหนองโพแล้วถ้าไม่มีนมหนองโพอ่ะ
ก็เอาใส่ถุงซิปล็อกก็ได้ ถ้าไม่มีนมแบบนมถุงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เอานมใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ปิดปาก แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าคือถุงซิปล็อกหรือว่าถุงอย่างเงี้ยมันจะดีหน่อยเพราะมันจะเหนียว เวลาเราเอามาทุบนะคะ มันก็จะไม่ขาด แต่ว่าถ้าเป็นถุงแกงอ่ะ มันจะไม่เหนียว เวลาเราทุบทุบทุบอ่ะ มันจะขาด โอเค เรามาทำกันเลย นี่นะคะ ถ้วยใส่บิงซู โบเอาไปแช่ตู้เย็นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้วยมันร้อนๆอุ่นๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้ำแข็งมันจะละลายเร็ว นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ทุเรียนของเรา
อือหือ
หรือว่าเนี่ยราคาแค่280นะ
อือหือ
เยอะมาก
ขอบอกกลิ่นหอมมาก
เราไม่ต้องทำบิงซูก็ได้จริงๆ คือโบจะเอาทุเรียนมาเรียงข้างล่างนี้ด้วยนิดนึง นี่เป็นทุเรียนซ่อนแอบ นี่นะคะ ใส่ถุงมือเลย เพราะว่าจะได้ไม่มีกลิ่นเนาะ ตอนที่เราเอาลองก้นถ้วยนะคะ ก็เอาเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง นี่ ใส่เข้าไปข้างล่างอย่างนี้ เวลาตักมาก็จะได้แบบว่ามีเนื้อทุเรียนด้วย แล้วก็มีนมด้วย พอประมาณเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอานี่นมที่เราแช่แข็งไว้เนาะ ไปใส่ในถ้วยบิงซูนะคะ ใส่นะคะ เสร็จแล้วก็พยายามเกลี่ยมันเนาะ จัดให้เป็นพูนๆนะคะ เหมือนที่เขาขายกันอะ ประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นั่นคือพระเอกของเรานะคะ ก็คือทุเรียนนี่ เดี๋ยวเราเอามีดนะ หั่นประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ แบะออกมานี่ ก็โปะลงไปค่ะ
โอ้โหชิ้นใหญ่ไปวะเนี่ย
แต่ชิ้นโจตกเลยอะ ก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ชิ้นก็เลือกตามความเหมาะสม เลือกตามความชอบเลย กดกด พยายามกดลงไปนะคะ นะ มันจะได้ไม่ร่วงเนาะ กดกดนิดนึง แล้วก็นี่ โอเคค่ะ นี่เห็นไหม บิงซูทุเรียนฟินเวอร์ เรามาโรยท็อปปิ้งกันดีกว่า นี่โบเอาวันนี้นะคะ อัลมอนด์สไลด์ ถ้าใครไม่มีอัลมอนด์สไลด์ก็ใช้เป็นอัลมอนด์ที่เขาขายทั่วไปนะคะ เอามาทุบๆนิดนึง นี่โรยข้างล่าง
ไม่มีที่ว่างให้อัลมอนด์ลงแล้ว
โรยข้างล่างก็ได้เหมือนร้านเลยที่เราไปกินนะคะ แล้วยังมีอีกอันนี้ค่ะ ลูกเกด โรยนิดหน่อย
จับจับแปะแปะ
ไม่มีที่ว่างให้แปะแล้วนะคะตอนนี้ โรยโรยรอบๆจาน นี่ค่ะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งนะ ใครจะเลือกท็อปปิ้งแบบอะไรก็ได้ อันนี้โบทำเป็นแบบง่ายๆเนาะ ก็เลยเลือกใช้เป็นนมข้นหวานมาราดข้างบน แต่ว่าถ้าใครขยันอยากจะทำน้ำกะทิที่แบบกินกับ
<laughs> ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เราทำแบบง่ายๆ โอเคค่ะ ถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นคือการชิม แต่ว่าโบดูแล้ว <laughs> จะตักกินตัวบิงซูต้องยากมากแน่ๆเลย ขออาวุธเพิ่ม อันแรกก่อนเลยทุเรียน ทุเรียนเต็มๆ อันนี้ยังไม่มีบิงซูนะ <laughs> ตักไม่ได้
อื้อหือ
ทุเรียนอร่อยมากอ่ะ
ฟิน
กินบิงซูไม่ได้
ตักไม่ถึง
ไม่มีทางเข้าอ่ะ ตอนนี้หาทางเข้าไปชิมบิงซู อร่อย ทุเรียนหอมหวาน แล้วก็กินกับนม มันเข้ากันอ่ะ โชคดีนะ พี่เดี่ยวไม่ชอบกินทุเรียน
อื้อหือ
โบก็เลยไม่มีคนแย่ง
นี่แหละถ้าไม่ชอบนมจืดอ่ะ
ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ แต่ว่ามันก็จะเข้ากันหรือเปล่า <laughs> แบบสตรอเบอรี่ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย นี่
อือหือหือหมดหมดหมด
พี่เดี่ยวไม่ชิมใช่ไหม
พอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เดี่ยวชิมนะ นี่ให้ดูก่อนนี่คือคำของพี่เดี่ยวคำใหญ่มาก สุดยอดนะ
เดี๋ยวเชียด
เดี๋ยวเราเพิ่มอีกหน่อย แต่ทุเรียนดีมาก ทุเรียนดีมากเนาะนี่ยังไม่หยุดชิมเลยนะ โอเคค่ะก็ บิงซูทุเรียนนะคะทำง่ายๆง่ายมากๆเลยนมจืดแล้วก็ทุเรียนแล้วก็นมข้นหวานอะเข้ากันมากๆเลยค่ะรสชาติมันก็จะหวานนิดๆกลมกล่อมนะคะนมก็ทำให้มีความมันแล้วก็ถ้าเราเพิ่มความกรุบกรอบไปด้วยอย่างเช่นอัลมอนด์ ถั่วต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มให้มันกรอบๆไปด้วยมันก็จะยิ่งฟินยิ่งเข้ากันใหญ่เลยค่ะก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะทำแล้วได้ผลเป็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเลยค่ะถ้าครั้งหน้านะคะอยากให้โบทำเมนูอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้อีกเหมือนกันนะคอมเมนต์มารัวๆเลยโบจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ติดตามคลิปใหม่กด Subscribe ตรงนี้นะคะ